สวัสดีครับ เราสอง เราหนึ่งผู้ชายชาติครับ นะครับไอ้เบิ้ง เบิ้ง เรื่อง ผักกูด นี่พานคนขาดที่ที่จอดไลนี่ครับไอ้ที่ครับ ไอ้ครับ ครับ ที่ นะครับ เดี๋ยวนี้ครับ โอ้ โหดีเยอะครับ หาอังเอาหาก้อนครับ ครับไอชีครับ เขาเขาเขาเรียกว่าผู้ชายครับนะครับ ครับ ครับไอชี ครับ เขาต้องคอยหาครับ ครับ ครับ เยอะๆครับ ครับ ครับ กูด ที่นี่คุณครับ คุณครับ แค่นี้ครับที่ครับ ครับ คืนนี้กูด กูดแรงนี่กูดกินได้ครับ นี่ครับเอ่อกูดเยอะครับ เอานี้ครับเป็นงานที่ ห้ามหนาวคือ ผักผักกูด ผักกูด อันนี้ครับ ครับ ฮอดอีนา เห็นหมดเลยครับ ครับ นะครับ โอ้นี่ครับ ไฟสาร ครับ ผ่าน พระอาจารย์ทางคู่ เออเป็น เป็นกลานครับนะครับเออ จาน จานดินเปลี่ยนครับ ท่านครับ นี่ครับ ท่านครับ ครับ นี่ครับ ครับ เห็นไหมครับ ทำนวด อืออ๋ออ๋ออ๋อนี่ครับคนคนหน้ากับแม่คนครับนี่ครับ โอ้ยน้ำ หันไทยนะครับ ท่านครับ ครับ ทางเบอร์ ไหลฮอดหุ่นชายนี่ครับ อูด ฮาอังฮามเรื่องลิงอ่อนครับ ไปครับ นะครับ นะครับ ดีได้เลยครับอีกทีครับดูครับ คนครับ อ่ะ นี่ครับ นี่ครับ นี่เลยครับ ของแท้ โพชาน อาคาร อาคารไอไอวัด อาคารอาคารไอวัด ผู้หลวงนะครับ นะครับ อ่าโคตร โอ้ ห้าห้าอังอังอับที่เก้าครับที่ครับ ว่าชนก็ได้ให้ครับ ครับ ทางมาเลยครับที่ครับ ก็กูด กูดหนึ่งโอ้กูดหนึ่งดูดูเพ่งครับ ครับ เห็นครับเห็นครับ กูด ทางแท้ครับ ครับ อากาศ เห็นเห็นไหมครับอากาศ เห็นดูคุณ ดังหาพักนี่ครับ ครับ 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 ฮอนแฮะชายนี่ฮอนนาดหนาวนาดนะครับที่ครับ อานาด คน ห้วยน้อย ห้วยสาร ห้วยห้วยชายห้วยใน ก็เออไหน ห้วยไทยนะครับ ครับ ที่ใช่ครับ ถ้า ไอ้ห้าที่ที่วัด วัดอาจารย์อาจารย์ธรรมครับที่วัดที่หลวงครับ ครับ เราจะเช็คเองเองครับอันชินะครับคนครับ เราจะใช่ครับคนครับ บ๊ายบายครับ